ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปลูกต้นไม้เนื่องในโอกาสเทศกาลเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนรวมพันไม้เกียรติประวัติไทยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตจตุจักรทรงปลูกต้นไม้ร่วมกับผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนื่องในโอกาสเทศกาลวันเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้า ต้นได้แก่ต้นรวงผึ้งต้นพุทธผาต้นไผ่ภูพานต้นส้มแก้วสมคิดและต้นนนทรี ทั้งนี้กล้าไม้ต้นนนทรีมาจากการเพาะเมล็ดจากต้นนนทรีทรงปลูกทั้งเก้าต้นที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปลูกต้นนนทรีจำนวนเก้าต้นไว้เป็นต้นไม้สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก สำหรับสวนรวมพันไม้เกียรติประวัติไทยนี้อยู่บริเวณอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์จัดทำขึ้นเพื่อรวบรวมพันไม้เพื่อการศึกษาเป็นอนุสรณ์แห่งเกียรติภูมิของความเป็นไทยและเพื่อรำลึกถึงความสำคัญของบุคคลและสถานที่ในประเทศไทย ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดสวนและทรงปลูกต้นไม้ได้แก่ต้นสิรินธรวัลลีและต้นกันภัยมหิดลเมื่อวันเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการได้แก่นิทรรศการการติดตามสถานภาพประชากรนกเงือกและสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ของระบบนิเวศป่าดงดิบเขาในผืนป่าตะวันตกของประเทศไทยที่คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าประเทศไทยและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกันดำเนินงานเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ในป่าดงดิบเขาระยะเวลาศึกษาวิจัย สอง ปีเน้นนกเงือกคอแดงเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าดงดิบเขารวมถึงสถานภาพนกเงือกอีกห้าชนิดได้แก่นกกกนกเงือกสีน้ำตาลนกแก๊กนกเงือกกรามช้างและนกเงือกกรามช้างปากเรียบและสัตว์ป่าเลี้ยงลูกด้วยนมที่สำคัญอีกสิบสองชนิดทำการเดินสำรวจเพื่อศึกษาการกระจายในพื้นที่ด้วยการพบเห็นตัวโดยตรงบันทึกเสียงร้องและจดบันทึกร่องรอยรวมถึงพืชอาหารของสัตว์ป่าและปัจจัยที่มีผลต่อความอยู่รอด พื้นที่ศึกษาครอบคลุมป่าดิบเขาระดับสูงของผืนป่าตะวันตกที่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ห้าแห่ง เมื่อเสร็จสิ้นโครงการจะสามารถสร้างโมเดลทำนายปัจจัยในการอยู่รอดของนกเงือกแต่ละชนิดได้แม่นยำมากขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการอนุรักษ์และฟื้นฟูนกเงือกคอแดงและสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์อื่นๆในสังคมพืชป่าดิบเขาของกลุ่มป่าตะวันตกให้มีความยั่งยืนต่อไป ส่วนนิทรรศการโครงการอุทยานการแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เวชศาสตร์การเกษตรชีวนวัตกรรมจัดตั้งขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มียุทธศาสตร์ด้านการบูรณาการศาสตร์สุขภาพและนวัตกรรมทางการแพทย์เพื่อสุขภาวะที่ดีของประชาชนและสังคม โครงการอุทยานการแพทย์นี้ประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์และจัดตั้งโรงพยาบาลเกษตรศาสตร์ขนาด สี่ร้อย เตียงเน้นด้านเวชศาสตร์การเกษตรและชีวนวัตกรรมเชื่อมโยงความรู้ขั้นสูงด้านการเกษตรอาหารป่าไม้สิ่งแวดล้อมไปสู่การแพทย์เป็นแห่งแรกของประเทศไทยและเอเชียเพื่อเป็นศูนย์กลางให้บริการทางการแพทย์รองรับสังคมผู้สูงอายุและการเกิดโรคอุบัติใหม่ โอกาสนี้นายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นนายดำรงศรีพระรามรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาและทุนไปทำการวิจัยระยะสั้นไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาในต่างประเทศดังนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางสาธารณรัฐสิงคโปร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบแห่งสิงคโปร์มหาวิทยาลัยซีอานเจียวทงสาธารณรัฐประชาชนจีนมหาวิทยาลัยคอลเลจดับลินสาธารณรัฐไอร์แลนด์สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสโกโกโวสหพันธรัฐรัสเซียและสำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและวิจัยสาธารณรัฐสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกและทุนไปทำการวิจัยระยะสั้น ในการนี้คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิพร้อมด้วยคณะกรรมการคัดเลือกผู้ได้รับพระราชทานทุนร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศหลายแห่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนการศึกษาแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อพระราชทานให้แก่บุคคลไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกและนักศึกษาไปทำวิจัยระยะสั้นในการดำเนินงานเพื่อคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมเป็นผู้รับทุนมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีดำเนินการเพื่อคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมและขอพระราชทานพระราชวินิจฉัยจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้แทนพระองค์ทรงจุดเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนคร ทั้งนี้การถวายเทียนพรรษาจะกระทำขึ้นก่อนเทศกาลเข้าพรรษาหรือก่อนวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปีโดยถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาเพื่อให้จุดบูชาพระรัตนตรัยและใช้จุดให้แสงสว่างในการศึกษาพระธรรมวินัยเป็นเวลาสามเดือนตลอดช่วงระยะเวลาการจำพรรษา แม้ในปัจจุบันได้เปลี่ยนมาถวายหลอดไฟฟ้าถ่านไฟฉายแทนแต่ยังมีการถวายเทียนพรรษากันอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของชาวพุทธไม่ให้สูญหายไป
วัสสจังราชา สิทธิกิจจังสิทธิ
และที่พระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วัฏนังชีวตุ
อันหนึ่งเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาที่บริเวณประตูศรีรัตนศาสดาวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์ห้าสิบรูปเข้าไปรับพระราชทานอาหารบิณฑบาตของหลวงตามราชประเพณีเนื่องในการพระราชกุศลเข้าพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีท่านหญิงศรีสว่างบนบุญยจิตราดุลทรงเป็นประธานในพิธีตักบาตรพระสงฆ์จากวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามและวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนารายณ์มหาราช วันนี้เวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์นำพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถวายราชสักการะต่อเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชณวงเวียนเทพสตรีจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อเทิดทูนและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆนานับประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจด้านการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศยังความเจริญแก่สยามประเทศทั้งด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์การค้าและสถาปัตยกรรมโดยเมืองลพบุรีเมื่อครั้งรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีความทันสมัยสวยงามเป็นเมืองรับรองคณะทูตานุทูตจากต่างประเทศหลายคณะ และทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกศาสนาต่างๆโดยเท่าเทียม สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยาพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์เดือนยี่ปีวอกพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากเสวยราชสมบัติที่กรุงศรีอยุธยาได้ประมาณ สิบ ปีทรงมีพระราชดำริให้สถาปนาเมืองเก่าคือเมืองวัฒธานีหรือลพบุรีในปัจจุบันเป็นราชธานีที่สองและเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับที่ลพบุรีเป็นประจำทุกปี สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จสวรรคตวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สิริพระชนมายุ ห้าสิบหก พรรษาโดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันรัฐพิธีโดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ
พี่น้องทหารหารนะคะ ก็และท่านผู้มาร่วมในการประกอบพิธี
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
ในวันนี้พุทธศาสนิกชนทั่วประ